สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya จะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกรกฎาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก LINE ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่ของคุณจะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้เป็นไพ่ Ten of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Page of ครับเป็นไพ่ The Emperor นะครับ ไพ่ The Star ไพ่สุดท้ายคือเป็นไพ่ Eight of Swords เนาะ พลังงานของไพ่ค่อนข้างดูมี negative แต่ก็มีไพ่แก้ขึ้นมานะครับแสดงว่าในช่วงแรกหรือในช่วงกลางๆนะครับของความรักความสัมพันธ์ในช่วง ครึ่งเดือนแรกนี้นะครับอาจจะยังทำให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นั้นรู้สึกในเรื่องของความรักที่ยังดูไม่ค่อยเหมือนกับไม่ตรงจุดไม่ตรงเป้าหมายกับในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนเนี่ยอาจจะเลือกที่จะตัดจบนะครับหรือว่าคลี่คลายสถานการณ์กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นไปนะครับได้ถูกจุดดีขึ้นในช่วงครึ่งในช่วงหลังนะครับของครึ่งเดือนแรกประมาณนั้นเอาพูดง่ายคือกลางเดือนน่ะจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าอย่างนี้ครับความรักความสัมพันธ์ช่วงแรกคุณอาจจะดูรู้สึกมืด8ด้านกับในเรื่องของความรู้สึกจาก8ดาบใช่ไหมครับแล้วก็คุณจะค่อยๆปรับและเคลียร์ได้10ดาบกับเป็นไพ่ที่เจ็บแต่จบกับความรู้สึกเพื่อที่จะได้แบบมีความหวังใหม่กับการเริ่มต้นเด็กถือถ้วยคือการเริ่มต้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์การกลับมาฮีลลิ่งตัวเองกลับมามองโลกในแง่ดีนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะเพราะเราอาจจะแบบคลี่คลายความรู้สึกหรืออะไรที่มันดูมีความแบบติดค้างในใจอาจจะปลดล็อกไม่ได้หรือว่าอาจจะเคลียร์ใจไม่จบหรือว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันยังไปต่อไม่เห็นหนทาง8ดาบเนี่ยมันคือการแบบยึดติดกันมืด8ด้านนะครับถูกปิดตาถูกมัดตึงมีดาบเนี่ยล้อมรอบไปหมดดาบมันคือตัวแทนของคำว่าอุปสรรคดังนั้นอุปสรรคยังล้อมรอบอยู่มันทำให้คุณมองไม่เห็นมันทำให้คุณสัมผัสไม่ได้ถึงความรักที่จะไปต่อมันทำให้เรามีความรู้สึกแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับบางครั้งก็ชินชาบางครั้งก็มีความรู้สึกเหมือนกับมองอะไรก็มืดมนนะครับแต่ไพ่บอกว่าพลังงานเหล่านี้ของคุณกำลังจะจบไปจาก10ดาบนะครับแล้วกำลังจะมีความหวังใหม่เกิดขึ้นจากไพ่ The Star The Star คือความหวังใหม่คือความรู้สึกที่จะมีแบบ ดวงดาวอะคำว่า The Star คือดวงดาว ดวงดาวเหล่านี้กำลังจะเปลี่ยนผ่านนะครับหรือกำลังจะส่องแสงที่จะพาให้คุณไปถึงณจุด เป้าหมายความรักที่ลงตัว ความรักที่หาทางออกได้ ความรักที่สามารถที่จะไปถึงณจุดปลายทางที่มีความสำเร็จ เอาพูดได้ง่ายมันเหมือนแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่เรากำลังเห็นแสงสว่าง เรากำลังแค่ต้องเดินตามทางเนี้ยไปถึงความสำเร็จนะครับ ก็คือ1ถ้วย มันคือ เปลวไฟหรือแสงสว่างเล็กๆนะครับ ซึ่งเหมือนเปรียบเทียบก็เหมือนเด็กถือถ้วย มันคือแบบแรงจูงใจที่เล็กน้อย แต่มันมีความหวัง มันมีอนาคตที่จะไปต่อนะครับ ส่วนไพ่ The Emperor คือตัวคุณเองจะต้องเข้มแข็งหนักแน่นมั่นคง ต่อความรู้สึกและเคารพต่อการตัดสินใจของกันและกัน เพื่อที่จะไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้นะครับ ต่อให้ความรักมันดูไม่ค่อยชัดเจนแค่ไหน หรือความรักมันยังมืดมนแค่ไหน คุณก็ต้องพยายามเปิดใจ แล้วเอาตัวเองออกมาจากความรู้สึกหรือความทุกข์เหล่านั้นให้ได้ แล้วคุณจะไปถึงนะจุดปลายทางความสำเร็จได้ดีกว่านี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าไพ่ของคุณนะครับจะเป็นอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างคือเป็นไพ่5ถ้วยนะครับ ไพ่ The Lover 8 เหรียญ 4 ดาบ แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่6ดาบนะครับ โอเคครับ ในช่วงของครึ่งเดือนแรกของคุณอาจจะยังพอที่จะทำให้คุณ move on กับความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ต่างๆนะครับ ไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่มีการแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ดีขึ้น หรือความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆคลี่คลายและลงตัว ถึงแม้ความรักอาจจะยังไม่ successful แต่อย่างน้อยคุณอาจจะมองเห็นนะจุดปลายทาง ความรักที่ดีขึ้น ความรักที่สามารถกลับมามีโอกาสดีๆ ต่อกันและกันได้จากไพ่ Lover นะครับ Lover หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่เขากับเรายังคงเป็นคู่ครองคนรักที่ยังตอบรับในสิ่งที่เขากับเรามีกันและกันได้ เพียงแต่บางครั้งความรักอาจจะดูมีความเป็น negative อย่างที่บอกไป บางครั้งเราจะจมอยู่กับความทุกข์กับสิ่งต่างๆ มากเกินไปนะครับ เพราะว่าปัญหาของความรักมันอาจจะดูนิ่ง ดูเงียบ ดูห่างไปบ้าง มันก็ไม่แปลก เพราะอะไรครับ เพราะเรายังมืดแปดด้านอยู่ เราจะมองเห็นได้ไงอนาคต ถูกไหม นอกจากที่เราจะจมอยู่กับอดีต 5 ถ้วยคือการที่เราไปจมอยู่กับความล้มเหลว 3 ถ้วยข้างหน้า แต่ 2 ถ้วยมันอยู่ข้างหลังอ่ะ เราอาจจะยังมองไม่เห็น มันก็คือ lover นะครับ มันก็คือความรักที่เรายังไปถึงณจุดเป้าหมายได้ ขอให้คุณพยายาม ปล่อยวางความรู้สึกนะครับ ถึงแม้ความรักอาจจะดูนิ่งดูเงียบไปในบางครั้ง 4 ดาบมันคือความรักที่นิ่งที่เงียบไปนะครับ ที่อาจจะดูไม่ตอบโจทย์ของคุณ มันเลยทำให้เรายิ่งดำดิ่งอยู่กับความรู้สึกในสิ่งต่างๆ แล้วก็ยิ่งมองไม่เห็นอนาคตจาก 8 ดาบถูกไหม แต่สิ่งเหล่านี้กำลังจะ move on ไปได้จากอิทธิพลใต้สำรับคือ 6 ดาบ 6 ดาบเนี่ยแปลว่าความรักของคุณอาจจะยังอยู่ในภาวะของ ความรักที่อาจจะค่อยๆดำเนินไปถึงณจุดเป้าหมายที่อย่างที่บอกว่ากำลังจะไปถึงณอุโมงค์ปลายทางที่จะเห็นแสงสว่างที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ6ดาบนะมันเริ่มเห็นความหวังแล้วมันเริ่มเห็นอนาคตแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ตัวเราเริ่มรู้สึกที่จะ เปิดรับนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่ดีขึ้นจากไพ่เด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยมันคืออนาคตสังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเด็กนะครับที่กำลังมองถ้วยแล้วมีปลาที่กระโดดขึ้นมามันคือจินตนาการมันคือความคิดที่เป็นในการสร้างสรรค์นะครับนะเห็นไหมไพ่มันเปรียบเทียบให้ฟังถึงขนาดนั้นได้อยู่ที่ว่านักพยากรณ์จะตีความได้เหมือนกับ ตีความได้มากหรือน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนเนาะอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากจะบอกว่า ความรู้สึกที่เขาหรือตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีเนี่ยนะครับมันก็คือมีความรู้สึกที่มันเป็นแบบ positive ที่ดีขึ้นมีความรู้สึกมีจินตนาการความรู้สึกที่มันเป็นแบบมีเหตุและมีผลมากขึ้นต่อความรู้สึกที่จะไปถึงนะจุดความสำเร็จได้เห็นไหมครับอุโมงค์ปลายทางแบบนั้นนะมีไพ่ The Star The Star เนี่ยนะครับก็คือดวงดาวที่สามารถที่จะพาไปถึงนะจุดปลายทางหรือมีความหวังใหม่มีความรู้สึกดีๆที่จะทำให้เราไปถึงนะความสำเร็จได้ ไพ่ใบนี้อยากจะทำให้เห็นว่า ตรงนี้น่าจะเป็นมงกุฎหรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับที่ล้อมรอบไปด้วยความคิดของตัวเราเองเนี่ยที่จะหลุดพ้นจากความรู้สึกเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนที่ทำให้เห็นสะท้อนถึงดวงดาวนะครับที่จะพาตัวคุณไปถึงณจุดปลายทางความสำเร็จถ้าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด็กถือถ้วยคือการประคับประคองความรู้สึกกับความสัมพันธ์ แล้วเราจะถึงณจุดปลายทางความรักที่ดีงามความรักที่สวยงามกำลังรอคุณอยู่ความรักที่คุณกำลังต้องการกำลังรอคุณอยู่ความรักที่เรากำลังอยากจะให้เป็นกำลังจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นก้าวทวีคูณนะครับไปสู่ความสำเร็จได้อย่างที่ควรจะเป็นความรักกำลังจะลงตัวได้แบบนี้เป็นต้นนะครับขอให้คุณพยายามอดทนตั้งใจนะครับไพ่ The Emperor แปลว่าตัวเราเองอาจจะต้องเข้มแข็งหรือว่าอาจจะต้องพยายามเคารพในการตัดสินใจของกันและกันให้มากขึ้นเพื่อที่เราจะยังคงอยู่กับความสัมพันธ์ที่ดีเหล่านี้ต่อไปได้นะครับแล้วก็พยายาม เปิดรับและมองมุมมองในทิศทางที่ดีไพ่ยังบอกอีกนะครับว่าตัวเราเองอาจจะต้องพยายามสม่ำเสมอต่อในเรื่องของหน้าที่ความรู้สึกกับการทำ เขาเรียกว่าเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาอย่างสม่ำเสมอราชินีถือถ้วยคือเราอาจจะต้องพยายามมองอะไรที่มันเป็นไปในทิศทางที่มีการพัฒนาจากเด็กถือถ้วยนะครับที่มีจินตนาการมีความรู้สึกที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ค่อยๆต่อยอดประคับประคองไปจนกลายเป็นราชินีถือถ้วยราชินีถือถ้วยเนี่ยทำให้ความรักของคุณนั้นมี ความสุขการเติมเต็มสิ่งดีๆนะครับและทำให้มีอนาคตที่ดีราชินีถือถ้วยคือการมองโลกในแง่ดีการควบคุมสภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะไปถึงนะจุดปลายทางความสำเร็จได้ดีขึ้นใส่ใจ take care ดูแลเขาได้มากขึ้นทำให้เขาอาจจะมีความประทับใจมีความรู้สึกที่ดีที่อาจจะมีแรงดึงดูดระหว่างเขากับเรานะครับเพื่อที่จะมีความรักที่ดีจากไพ่ ใบนี้ก็คือไพ่ Lover นะครับทำให้เขาอาจจะยังเป็นคู่ครองคนรักที่ดีกับเราหรือมีความรู้สึกที่ยังอยากจะมี passion กับการดึงดูดระหว่างเขากับเราได้ดีขึ้นนะครับทำให้ความรักนั้นลงเอยแล้วก็ลงตัวกันนะครับหรืออาจจะมีโอกาสดีๆในอนาคตข้างหน้าก็เป็นไปได้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ